วันที่ 9 เมษายน 2564 คณะครูโรงเรียนวัดมะขามคาน ร่วมกันจัดกิจกรรมมะขามลาต้น ประจำปีการศึกษา 2563 โดยมีผู้อำนวยการชนินนาถ ชูศรี เป็นผู้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนเรียนดี และมอบวุฒิบัตรสำเร็จการศึกษาให้กับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทแก่นักเรียน